ด่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาไทยรับฝนชุดใหม่ เริ่ม 15-18 กุมภาพันธ์นี้ อีสาน กลาง ตะวันออก ใต้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วริพรลูกลาชัยทาง Facebook พฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกประกาศการแจ้งเตือนการรับฝนหรือเตรียมรับฝนเปลี่ยนฤดูกาลตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2569 โดยนะครับเตรียมรับมือบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้และอีสานตอนล่าง ซึ่งจะได้ฝนหลายพื้นที่ในช่วงนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่เคยปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วดังนั้นในด้านของการอ่อนกำลังลงของมวลอากาศเย็นทำให้ในตอนเช้ามีหมอกเข้ามาบางพื้นที่หมอกบาง บางพื้นที่หมอกหนาโดยสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับในตอนเช้าเริ่มมีในด้านของหมอก เกาะตามบริเวณพื้นที่โดยเฉพาะหน้ากระจกรถนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีน้ำหมอกที่ไหลลงมาตามหลังคา ไหลหยดลงมา รวมถึงนะครับในตอนเช้าเราจะได้สัมผัสกับอากาศชุ่มๆเย็นๆในด้านของหมอกที่ลงในตอนเช้านะครับ นอกจากหมอกแล้วในตอนกลางวันก็จะมีครึ้มเข้ามาเป็นบางช่วง นอกจากครึ้มแล้วก็จะมีสลับกับแดดบางพื้นที่แดดเบาบางบางพื้นที่แดดจัดเลยนะครับในช่วงนี้เนื่องจากการอ่อนกำลังลงของมวลอากาศเย็นจึงมีการพัดแทรกของลมนะครับโดยจะมีด้านของการอ่อนกำลังลงของมวลอากาศเย็นการที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงเช่นนี้ก็จะทำให้ในด้านของฝุ่นละอองฝุ่นพิษ PM 2.5 เพิ่มมากขึ้นเพิ่มขึ้นจากอะไรจากที่ในช่วงที่มีมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมก็จะทำให้มีลมกระโชกแรงทำให้การสะสมของฝุ่นลดลงแต่ในช่วงนี้ในด้านของลมกระโชกแรงลดความแรงลงแล้วทำให้มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากมีการพัดนำของลมเข้ามาโดยนะครับในด้านของลมที่พัดนำเข้ามาก็จะมีในด้านของลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นเข้ามานะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือส่วนภาคอีสานก็จะเป็นลมตะวันออกภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะเป็นลมตะวันออกนะครับพัดแทรกเข้ามาดังนั้นการที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงการพัดแทรกของลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้ก็พัดนำในด้านของการเผาในด้านของกลุ่มควันกลุ่มพิษ PM 2.5 ที่เข้ามาจากบริเวณพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านเป็นส่วนหนึ่งนะครับจากพื้นที่ของไทยโดยส่วนหนึ่งและจากโรงงานอุตสาหกรรมและยวดยานพาหนะการคมนาคมอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ฝุ่นละอองฝุ่นพิษ PM 2.5 เพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวมินจะพาไปเช็คในด้านของพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับ 11 นาฬิกา 12 กุมภาพันธ์จะมีฝนบางพื้นที่นะครับ ในบริเวณพื้นที่ ชลบุรี 1.1 มิลลิเมตรพัทยา 1 มิลลิเมตร หนองใหญ่ 0.5 มิลลิเมตร ระยอง 0.3 มิลลิเมตร แกลง 1.1 มิลลิเมตร จันทบุรี 1.7 มิลลิเมตร ตราด 0.3 มิลลิเมตร ไร่ใหม่ 0.8 มิลลิเมตร ประจวบคีรีขันธ์ 0.2 มิลลิเมตร ร่อนทอง 1.6 มิลลิเมตร มาบอมฤต 1.4 มิลลิเมตร ชุมพร 0.4 มิลลิเมตร หลังสวน 1.4 มิลลิเมตร ระนอง 0.5 มิลลิเมตร กระเปอ 1.2 มิลลิเมตร ท่าชนะ 0.4 มิลลิเมตร คุระบุรี 0.6 ตะกั่วป่า 1.1 พนม 0.3 สุราษฎร์ธานี 0.5 พังงา 0.7 พระแสง 0.7 สิชล 0.8 เกาะสมุย 1.6 นครศรีธรรมราช 1 15:12 กุมภาพันธ์ ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ชลบุรี 1.1 มิลลิเมตร พัทยา 1 หนองใหญ่ 0.5 ระยอง 0.3 แกลง 1.1 จันทบุรี 1.7 ตราด 8 ประจวบคีรีขันธ์ 0.2 ชุมพร 0.4 สุราษฎร์ธานี 0.5 นครศรีธรรมราช 1 ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้กันนะครับ 12-13 กุมภาพันธ์ 2569 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ โดย 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น ยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและห่างจากฝั่งทะเลอันดามัน จะมีกำลังปานกลาง อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนและห่างจากฝั่งทะเลอันดามัน คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรืออ่าวไทยและอันดามัน เดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝน ฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เนื่องจากการระบายของอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่อ่อนนะครับ พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 12-13 กุมภาพันธ์ 2569 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-15 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศา และสูงสุด 34-35 องศา ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-14 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา โดยต่ำสุด 21-23 องศา และสูงสุด 35-37 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศา จะมีฝนเล็กน้อยตามแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล เมฆบางส่วน หมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศา โดยต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 35-36 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออก ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ